น้ำที่เรา
ตอนนี้เป็น
ใช้อาบใช้ที่บ้านนะคะเนาะล้างให้สะอาดแล้วถึงจะทำแผล
บริเวณ ศูนย์
การทำแผล
คุณธรรม
ก็ไม่ยาก
ปิติมาตุภูมิของตำบลห้วยแก้วที่เราใช้สถานที่เป็นที่อบรม
เนาะ ใช้น้ำต้มสุกธรรมดาก็ล้างแผลได้ เนาะแต่ว่าเพียงแต่ว่าน้ำต้มสุกนั่นก็จะ
บำบัดค่ายาเสพติด ชรบต่างๆนะครับ
กินไว้แพงเกินไป
เนี่ยเป็น
บางทีเราอาจจะมีกระเป๋าปฐมพยาบาลอยู่ที่บ้าน
อาคารเอกเทศแล้วก็มีถนนเข้าทางเดียวนะครับเข้าออกทางเดียวนะ
ต้มน้ำไว้ เนี่ยนะคะเนาะ
บริเวณกว้างครับ
เอาใส่อัน
ก็ติด
กระเป๋าปฐมพยาบาลไว้
ป่าเขา
5-6 วัน
เป็นของ
มันมีโอกาสติดเชื้อได้
เจ้าคณะอำเภอนะครับ
น้ำไม่ควรจะเป็น
นี่ก็เป็น
น้ำที่ใช้วันต่อวัน
ใช้เป็นศูนย์อบรมหลายๆเรื่อง
แล้วก็ทิ้งไป น้ำในอากาศน้ำต้มสุกเนี่ยเราสามารถเอาไปล้างแผล
นี่ครับ กว้างขวางครับ
ที่สะอาดได้
ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ บรรทุกนะ วันนี้มีการฝึกอบรม การพัฒนาศักยภาพ ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ ของอำเภอแม่ออนนะครับ นี่ก็ อยู่ในบรรยากาศห้องประชุมนะครับ ช่วงพิธี ก่อนพิธีเปิด บรรยากาศภายในนะครับ นี่ก็ เราวิธีเปิดนะครับ
วันนี้นะครับทางอำเภอเราได้โปรดครับดำเนินโครงการ พัฒนาศักยภาพของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านครับ โดยการฝึกอบรมครับทางภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติครับ เป็นเวลาด้วยกัน2 วัน1 คืนครับซึ่งเราทุกคนนะครับ ครับ เพื่อเป็นการกระชับเวลานะครับอันดับต่อไปนะครับขอกราบเชิญท่านประธานครับท่านปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายบริหารการปกครองครับให้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ ท่านพนมมือครับ การไปท่านประธานครับผมเรียนเชิญครับ
เรียนท่านสิทธิศักดิ์ อภิกุลชัยสุทธิ์ปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่าย งานบริหารงานปกครองที่เคารพ ดิฉันในนามของคณะกรรมการผู้ดำเนินการจัดฝึกอบรม คณะวิทยากร ชุดครูฝึกและผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่าน มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ประจำปี 2555 ในวันนี้ 155 รวม 2 วัน 1 คืน ณ ศูนย์พัฒนาคุณธรรมปิตุมาตุภูมิบ้านปางกองหมู่ที่ 6 ตำบลห้วยแก้ว บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเชิญท่านประธานได้กรุณากล่าวเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ประจำปี
กราบนมัสการท่านผู้บัญชาการเจ้าคณะอำเภอ ท่านผู้กำกับ ท่านหัวหน้าส่วน ราชการ ทุกท่าน ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายก ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แขกผู้มีเกียรติทุกท่านและผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่านครับ ผม สิทธิศักดิ์ อภิกุลชัยสุทธิ์นะครับปลัดอาวุโสอำเภอแม่ออนนะครับวันนี้มาปฏิบัติหน้าที่แทนท่านนายอำเภอเนื่องจากว่า ท่านนายอำเภอเข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรนปสนะครับจะเสร็จสิ้นการฝึกอบรมก็31สิงหานะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะมา ไม่รู้ว่าไปอยู่ประเทศไหน คือปล้นในเขตประเทศไทยเสร็จหนีไปข้ามไปอยู่ฝั่งพม่า ตำรวจไทยก็ตามไปจับไม่ได้ ใช่ไหมครับ ปล้นพม่าเสร็จก็หนีไปอยู่ฝั่งไทยไอ้โจรนั่นก็เป็นทั้งพม่าบ้างคนไทยบ้างแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่เพราะว่าปล้นฝั่งนึงเสร็จก็ข้ามไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งหมู่บ้านที่ว่าเนี่ยเป็นหมู่บ้านตามแนวชายแดนเนี่ย ราชการเองก็ไปดูแลไม่ทันเขาปล้นเนี่ยบางทีก็ ทหารตำรวจเนี่ยนะครับก็ ไปถึงพื้นที่ไม่กับช่วยเหลือกัน ท่านใดที่มียศ มีฐานะดรมีบรรดาศักดิ์มีอะไรก็แล้วแต่ นะครับวันนี้เราเข้ามาอบรมแล้วเราถือว่าเราเท่ากันนะครับยศถาบรรดาศักดิ์ทั้งหลายเราถอดก่อนไว้ที่หน้าประตูก่อนเดี๋ยวปิดการอบรมเสร็จแล้วออกไปท่านก็เอากลับคืนไป นะครับวันนี้เราอายุเท่ากัน นะครับมีศักดิ์เท่ากัน เป็นผู้เข้ารับการฝึกอบรมเหมือนกัน ครับถือว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นรุ่นเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นก็อย่าแบ่งแยกอย่าคิดว่าเอ้ยฉัน เคยเป็นนู่นเป็นนี่มาก่อนฉันเป็นนั่นฉันเป็นไอ้นี่มีตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้นะให้เราวางไว้นะครับถือว่าท่านเป็นนักเรียนแล้วเดี๋ยวครูก็จะมาสอนท่าน นะครับแล้วก็ขอให้รับความรู้ ที่วิทยากรแต่ละท่านเนี่ยได้มาบรรยายเนี่ยไปอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็พยายาม ปฏิบัติให้ได้เหมือนเพื่อนนะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรท่านก็บอกครูฝึกได้นะครับเราก็คงจะมีพยาบาลเบื้องต้นอะไรอยู่ นะครับ ก็คิดว่า คงจะได้เวลาสมควรแล้วนะครับก็ผมขอเปิดการฝึกอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบของอำเภอแม่ออนประจำปี 2555 ณ บัดนี้ครับ
จากจังหวัดอำเภอแม่ออนนะท่านประธานอาวุโสนะครับ มีท่านผู้นำองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับหลายๆท่านเข้าร่วมงานเข้าร่วมบ้านหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ สวัสดีนะครับชรบ อำเภอแม่ออนที่เคารพทุกท่านครับไม่ถนัดหน้านะครับขออนุญาตยืนผมจะได้เห็นหน้ากันชัดๆนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสมาเปิดตัวด้วยนะครับเนื่องจากผมย้ายมารับตำแหน่งใหม่เป็นผู้กำกับแม่ออน เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับสุขนะครับให้กับประชาชนในพื้นที่ตำรวจก็เหมือนกัน เป็นผู้บังคับใช้กฎหมายถือกฎหมายรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับพี่น้องประชาชนนะครับผมอยู่แม่ออนก็ต้องมาทำหน้าที่นี้นะครับเคยมีผู้นำรัฐบาลหรือ รัฐมนตรีหลายๆท่านนะครับสมัยที่เป็นเจ้าหน้าที่กฎหมายในภาคเนี่ยภาคกี่คน ต่อมาว่าแม่ออนมีตำรวจในสังกัดทั้งหมดแล้วเนี่ยห่างจากพวกที่ไปช่วยราชการที่อื่นแล้วบางคนก็อยู่ที่สันทรายบางคนก็อยู่สันกำแพงบางคนก็อยู่ในเมืองไม่ได้พักร่วมกับเรา เขามาทำงานก็คือมีเวรถึงมาทำงานออกเวรเขาก็กลับบ้าน ร้อนไม่มีขโมยโจรไม่มียาเสพติดไม่มีสิ่งอบายมุข
ตอนนี้เป็นบริเวณโรงครัวนะครับ บรรยากาศ รอบๆก็เป็น
ไม่มีสิ่งน่ารังเกียจในพื้นที่สังคมก็จะอยู่อย่างมีความสุข แล้วพวกเราก็อยู่อย่างมีความสุข
สวนสักนะครับสวนสักนะครับเนี่ย
นั่นคือแนวคิดที่ผู้ใหญ่เขาคิดและตกผลึกมาเรียบร้อยแล้ว
นี่บริเวณที่น้ำมีอาคาร
แล้วก็ถ่ายทอด
ฝึกอบรม
ให้พวกเราได้
ห้องประชุมนะฮะ
ร่วมกันปฏิบัติ
อันนี้ก็
มันถึงมีที่มาของชุดต่างๆนะครับในส่วนตำรวจเองก็มีชุดอาสาสมัครตำรวจบ้าน
เป็น ห้อง รับประทานอาหาร นะก็มีเรือนนอน
นะครับในส่วนปกครองก็มีชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
เรือนนอนก็เยอะ
ครับผมเชื่อว่าในที่นี้เนี่ย
ที่นี่ก็มี
บางท่าน สวมหมวก
ฐานเรียนรู้อยู่
คำว่าสวมหมวกคือ
7-8 ฐานนะครับ
มีตำแหน่งหน้าที่ที่เขามอบหมายให้หลายตำแหน่ง
ต้องเดิน พื้นที่กว้างขวาง
บางคนเป็นทั้งชรบให้เป็นสถาน
นี่เป็นบริเวณ
เหมาะและก็เอื้ออำนวยให้กับ
สนาม และก็เรือนนอน
การจัดฝึกอบรมของเราได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วผมหวังว่าโอกาสหน้าทางตำรวจจะมาขอรบกวนใช้สถานที่นี้ในการฝึกอบรม
สถานที่ จัดฝึกอบรมชรบจากหมู่บ้าน วันที่ 16 17นะครับ 2 วันนะครับ
นะครับในคราวต่อไปนะครับวันนี้ก็ทักทายกันพอสมควรนะครับขอบคุณครับ
ศูนย์คุณธรรม ปิติมาตุภูมิกับตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่